อันนี้คือผักสะแงง อันนี้คือผักหอมป้อม หอมป้อม ต้นหอมผักชีนั่นแหละค่ะ อันนี้คือต้นหอม ต้นหอมผักชี ผักชีเขาเจ้าว่าหว่านยากหน้าฝน เฮาก็หว่านง่ายๆ แบบมันง่าย ต้นมันแข็งแรงแล้วจั่งเอาออกมาใส่แดดใส่ฝน อยู่ตามธรรมชาตินี่มันก็สวยงามค่ะ ต้นแข็งแล้วไม่มีปัญหา สู้แดดสู้ฝนค่ะ ต้นหอมคือกัน มีขึ้นฉ่าย อันนี้ขึ้นฉ่าย ผักสะแงงใส่แกงหน่อไม้ อันนี้ผักอีตู่ ใบแมงลัก ใบแมงลัก ภาษาไทย ภาษาอีสานว่าผักอีตู่ อันนี้คือคลองน้ำ คลองน้ำมาแต่หลังบ้านเด้อค่ะ มาแต่หลังบ้าน บ้านแม่ไป่มีคลองน้ำนะคะ ดูคลองน้ำค่ะ เอากระถางต้นไม้ขึ้นมาจากคลองน้ำและกลัวเขาเน่าเขาเปื่อย ฝนตกเมื่อเช้า ฝนตกเมื่อเช้า ฝังท่อมาแต่หลังบ้านนะคะ ใช้ท่อน้ำมาแต่หลังบ้าน ไม่สกปรกค่ะ สะอาด น้ำนี้ มาอยู่ในคลองนี้บ่ถึง 3 มื้อค่ะ แห้งค่ะ อันนี้ฝนตกมื้อเช้านี่ เพิ่นก็ยังหลายอยู่ บ่พอ 3 มื้อเด้อค่ะ แห้ง เขาว่ามันสิแพร่ลูกยุง เขาว่า เป็นไปบ่ได้ 3 มื้อก็แห้งแล้วค่ะ อันนี้ฝนตกมื้อเช้านี่ ไม่มีลูกยุงค่ะ อันนี้ข้างบ้าน ข้างบ้านแม่ไป่ มีแต่ดอกไม้ประดับ อยู่หน้าบ้านก็มีสระสี่เหลี่ยม นี่คือสระสี่เหลี่ยม สระสี่เหลี่ยมก็ปลูกดอกไม้ประดับเด้อค่ะพี่น้อง มีดอกไม้ประดับสระสี่เหลี่ยม สระสี่เหลี่ยมนี่ดีอย่างหนึ่งเด้อ ใส่ทราย ใส่ทราย กันฆ่าลูกยุงน่ะ มันบ่ตายแต่ดักแด้ดักแท้เด้อ แม่มันสิมากินน้ำ สิมาไข่ก็ตายผู้น้องอยู่เด้อค่ะ เป็นที่ดักยุงเลย เป็นที่ดักยุงเลย สระสี่เหลี่ยมน่ะ เป็นที่ดักยุงเลยค่ะ ใช้แบบนี้ก็ได้ จับยุงเลย นี่เห็นไหม ตัวที่มันจะมาไข่นะ มันสะท้อนแสงเนาะ ไม่ค่อยเห็น ตัวที่จะมาวางไข่นะ ตายหมดเลยค่ะ เป็นแพอยู่เลย บางวันได้ตักขึ้น เป็นที่ดักยุงแบบอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็นน้ำทราย เอาทรายมาลงน่ะ ก็เลยไม่ว่าแต่ยุงเลยค่ะ แมลงอย่างอื่นก็มาจับตายเลยค่ะ ปลอดภัยนะคะ ทำอย่างนี้ไว้ทุกบ้านก็ดีนะ มันเป็นที่ฆ่าลูกยุงด้วย แล้วก็ฆ่าทั้งแม่มันด้วย แต่ว่ายายไป่ไม่ฆ่านะ ทำสระไว้ รองน้ำไว้รดต้นไม้ค่ะ แต่ว่ายุงเขามาตายเอง ช่วยไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้ นี่แหละค่ะ ร่องน้ำนี้ไม่มีปัญหา เรื่องยุงไข่ไม่ได้ ถ้าฝนไม่ตกวันนี้ อันนี้มันตกตอนเช้า ถ้ามีตกวันนี้มันก็พรุ่งนี้ก็แห้งแล้ว ไม่มีปัญหาค่ะ คลองน้ำไม่มีปัญหา น้ำสายคาหลังบ้านมาที่นี่ แล้วก็จะปล่อยออกถนน มันก็ค่อยๆ ล้นออกไป อย่างนี้ค่ะ สะอาดไม่มีวังเวง ไม่มีที่พอกยุงหรอกค่ะ มีแต่สระดักยุง หน้าบ้านก็มีแต่ดอกไม้ ทำสระเอาน้ำไว้รดต้นไม้ ยุงมาไข่ คนไหนมาจับ คนไหนมา ตัวไหนมาจับ เนี่ย ไม่ว่าแต่ยุง แมลงอย่างอื่นก็ตายเรียบ นี่ค่ะ เนี่ย เห็นไหม ดิ้งแดกแดกอยู่เนี่ย เนี่ย ตายแน่ๆ เลย ฉันไม่ได้ฆ่านะ เขามาจับเอง มาตายเอง แล้วแต่กรรมใครกรรมมัน จบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ทุกคน มาไลฟ์ต้นผัก สระน้ำให้เพื่อนๆ ดู ทำสระน้ำไว้หน้าบ้านอย่างนี้ก็ดีนะคะ ยุงที่ตัวจะมาไข่ก็ตาย จะลงมากินน้ำก็ตาย ลูกยุงก็ไม่มีค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ไข่ตายก่อน จบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ